ครับ
เอาไปใส่หมดละบัด
อ่า ตอนนี้นะครับ เออ แมว แมวคือสัตว์เทพเจ้านะครับ ขอหน่อยยายขอหน่อยดินั่นน่ะบักชัยบักโชคชัยเอาไปแล้วเอามา เอามาไหมเฮ้ย
อ๋อยังไม่ทันครบด้วยล่ะ
อู้
เอามาใส่ไม้ตานั่นน่ะลมพัดปิดพัดลมก่อน ไปเอามาใส่ไม้ไป
อยู่ใส่
นู่นกับ เบื้องนั้น
ไม่มีการเตรียมตัวไว้เลย อ่าซื้อมันจากไหน เยิน จับเลขให้พ่อหน่อยเอาตัวไหนดีเอ่ย
โอเคสองอัน
ดีดี
สามเลยเอาโอเคสามเลยจ้ะ
หนึ่งสองสามเอาสีตัดออกบ่ อ่า นะครับเยินจับให้นะครับนี่เยินนะครับ เป็นพันแมวของ เอ่อของเสีย เสียอะไรนะ
ก่อน
เอ่อเป็นพันแมวของเสียกรนะครับนี่ อ่าเป็นลูกของอีหยงนะฮะ อ่าเป็นอ่าเป็นลูกของ ไอ อีหยงนะตัวลายๆ อ่าแต่เดี๋ยวนี้แม่ของมันก็ ตายไปแล้ว เหลือเท่าไหร่นี่หนึ่งสองสาม สามตัวสีดำแต่ตัวขาวนั่นเป็น เป็นลูกของ ลูกของใคร
หมด
ลูกของอีหมวยนะครับก็เป็นพัน แมวแมวพวกนี้นะครับเป็นพันของเอ่อเอามาเป็นแมวของเสียกรนะครับ เนี่ยพันพวกนี้ดูเลยนะฮะ อ่า แล้วที่นี่เยินก็จับมาให้เท่าไรละไป ดูโปเลี้ยงกัน นี่นะครับ อีเหยินโอ้ย อีเหยินมันจับให้นะครับ อืม มัน มี อีเหยินมันจับให้นะครับมี มีศูนย์ นะฮะ มีศูนย์ มีศูนย์ มีศูนย์แล้วก็มี มีอะไร มี อะไรวะ มีศูนย์ มีห้านะครับมีห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า อะไรนี่ฮะ เดี๋ยวดูอีกศูนย์ห้า เออมองไม่ชัด ฮะ เป็นเลขอะไรนี่ดูสิคนเขียน
เลขหก
ฮะ
หก
อ๋อนี่นี่คือเลขหกนะ มันจับได้ มันจับได้ อย่างนี้นะครับ หก ห้า ศูนย์ ห้าหกโอ้มันจะมาเลขหามหรือเปล่า นี่นะครับตัวนี้นะฮะ จับให้ ชื่อเขาไอ้เหยิน นะฮะ เดินไปแล้ว นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับ เขาว่าแมวนี่ เป็นสัตว์แห่งเทพเจ้า ผู้มีอาวุธเป็นกงจักร เขาเรียกว่า เทพ เทพอะไร ในชื่อนี่จะเป็นเทพ เทพอะไร พิฆเนศนะครับพิฆเนศเขาจะมี มือถือกงจักร พระพิฆเนศ คือว่า ตามตำราเขาว่า เป็นสัตว์ แห่งเทพนะครับ เห็นไหมสัตว์แห่งเทพ นะครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปที่ ให้แมวมานะครับให้แมวมาจับ ให้นะครับ เพื่อว่า จะเสี่ยงโชคดู นะครับ เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนะ <laughs> ก็พิจารณาญาณเอา เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนะเพราะว่าการพนันก็คือการเสี่ยงโชคอยู่แล้วเนาะ นะครับ การ อขอหวยขอเลขขอเบอร์ก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี ครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปวันที่สิบหกกุมภานี่แหละนะ วันที่ จะออกวันที่สิบหกกุมภาก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ